ประวัติพระสิวลีเถระ ความปรารถนาในอดีต ในกาลของพระผู้มีพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมมุตตระ ท่านเกิดเป็นกษัตริย์ในพระนครหงสาวดี ได้นิมนต์พระชินสีห์พร้อมทั้งพระสาวก ให้เสวยและฉันถึง7 วัน ครั้นถวายมหาทานแล้วก็ได้ตั้งความปรารถนาว่า ขอให้ท่านเป็นเอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้มีลาภในอนาคตกาล พระปทุมมุตตระบรมศาสดาจึงทรงพยากรณ์ว่า ความปรารถนาของท่านนี้จะสำเร็จในกัปที่แสนนับจากนี้ต่อไป ต่อมาในกาลของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าวิปัสสี ท่านได้ถือปฏิสนธิในหมู่บ้านแห่งหนึ่งไม่ไกลจากพระนครพันธุมดี เมื่อพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้ากลับมาสู่พระนครพันธุมดี ท่านมีโอกาสร่วมในมหาทานของชาวเมือง ได้นำน้ำผึ้งรวงถวายพระศาสดากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สักการะอันยากไร้นี้เป็นของข้าพระองค์ ขอพระองค์โปรดรับสักการะนี้เถิด พระศาสดาทรงรับสักการะนั้นด้วยบาทศิลา ทรงอธิษฐานให้ไทยธรรมที่ถวายเพียงพอแก่ภิกษุ 6,800,000 รูป เมื่อเสร็จภัตกิจแล้วท่านจึงอธิษฐานพึงเป็นผู้ถึงความเป็นผู้เลิศด้วยความเป็นผู้มีลาภในภพที่เกิดแล้วดังนี้ พระศาสดาตรัสว่าความปรารถนาของท่านจงสำเร็จอย่างนั้น บุพกรรมที่นำไปสู่อเวจีและต้องอยู่ในครรภ์พระมารดา7 ปี 7 วัน ในสมัยหนึ่งท่านได้จุติจากเทวโลกบังเกิดเป็นราชโอรสแห่งพระเจ้ากาสี ผู้ครองกรุงพาราณสี ต่อมาพระเจ้าโกศลทรงกรีฑากองพลยึดกรุงพาราณสี ทรงปลงพระชนม์พระเจ้ากาสีและได้สถาปนาพระอัครมเหสีของพระราชานั้น ให้เป็นอัครมเหสีของพระองค์ ฝ่ายพระราชโอรสของพระเจ้าพาราณสีทรงหนีออกทางประตูระบายน้ำ รวบรวมญาติมิตรและพวกพ้องของพระองค์ไว้เป็นอันเดียวกัน เสด็จมายังกรุงพาราณสีตั้งค่ายใหญ่ไว้ในที่ไม่ไกล ทรงส่งพระราชสารถึงพระราชาองค์นั้นว่า จะคืนราชสมบัติหรือว่าจะรบ พระมารดาได้สดับสารของพระราชกุมารแล้ว จึงส่งพระราชสารลับแนะนำไปว่า ให้ปิดล้อมกรุงพาราณสีไว้ ผู้คนในกรุงก็จะพากันลำบากเพราะขาดอาหาร จะจับพระราชามาถวายเอง พระราชกุมารจึงล้อมประตูใหญ่ทั้งสี่ด้านไว้7 ปี ผู้คนในกรุงพากันออกทางประตูเล็ก นำเอาไม้และน้ำเป็นต้นมาทำกิจทุกอย่าง พระมารดาทราบจึงแนะให้ปิดประตูเล็กเสีย พระราชกุมารจึงปิดประตูเล็กไว้ ชาวพระนครเมื่อออกไปข้างนอกไม่ได้ วันที่7จึงได้เอาพระเศียรของพระราชานั้น ไปมอบแต่พระราชกุมาร พระราชกุมารได้เสด็จเข้ากรุงยึดราชสมบัติ เพราะผลกรรมที่ล้อมพระนครไว้ถึง7 ปี พระองค์จึงอยู่ในโลหะกุมภีถึง7 ปี และเพราะล้อมกรุงไว้ถึง7 วันโดยเด็ดขาด จึงถึงความเป็นผู้หลงครรภ์ถึง7 วัน ฝ่ายพระนางสุปวาสา อุ้มครรภ์อยู่ถึง7 ปี หลงครรภ์อยู่ถึง7 วัน เพราะที่ส่งสารไปว่าพ่อจงล้อมพระนครยึดไว้ พระมารดาและบุตรเหล่านั้นได้เสวยทุกข์เช่นนี้อันสมควรแก่กรรมของตนด้วยประการฉะนี้ กำเนิดในพุทธกาล ครั้นถึงสมัยพระพุทธเจ้าของเรานี้ได้ถือปฏิสนธิในครรภ์ของพระนางสุปวาสา ราชบุตรีของเจ้าโกริยะนับแต่วันที่ท่านถือปฏิสนธิ ก็มีคนถือเอาเครื่องบรรณาการมาให้พระนางสุปวาสามากมาย เพราะอานุภาพที่ถวายมหาทานในสมัยแห่งองค์พระปทุมมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า และการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ด้วยอกุศลวิบากของพระนางที่ส่งสารไปว่า พ่อจงล้อมพระนครไว้ ร่วมกับวิบากกรรมของพระโอรสในอดีต ทำให้อุ้มครรภ์อยู่ถึง7 ปี พระองค์จึงอยู่ในโลหิตกุมภีถึง7 ปี และเพราะปิดล้อมประตูเล็กของกรุงพาราณสีไว้เป็นเวลา7 วัน จนชาวเมืองเดือดร้อนอย่างหนักตามคำสั่งของพระนาง จึงถึงความเป็นผู้หลงครรภ์ถึง7 วัน ส่วนพระนางเสวยทุกข์หนักตลอด7 วัน จนคิดว่าต้องตาย ปรารถนาจะถวายทานก่อนตาย จึงให้พระสวามีไปเฝ้าพระศาสดา พระบรมศาสดาทรงตรัสว่า พระนางสุปวาสาโกริยะธิดาจงมีความสุข จงมีความสบาย ไม่มีโรค จงคลอดบุตรที่หาโรคไม่ได้เถิด เมื่อพระบรมสุคตตรัสเสร็จ พระกุมารก็คลอดจากพระครรภ์ของพระนางสุปวาสาอย่างสะดวก พระประยูรญาติจึงเฉลิมพระนามของกุมารนั้นว่า สิวลี เมื่อพ้นทุกข์แล้วพระนางประสงค์จะถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานตลอด7 วัน ครั้นถึงวันที่7 พระนางสุปวาสาตกแต่งพระสิวลีกุมาร ให้เข้าไปถวายสักการะพระพุทธองค์และเหล่าพระอัครสาวก เมื่อพระกุมารถูกนำเข้าไปสักการะพระสารีบุตรเถระเจ้านั้น พระเถระเจ้าได้กระทำปฏิสันถานกับเธอว่า สิวลีเธอยังจะพอทนได้หรือ สิวลีกุมารได้ตรัสตอบพระเถระเจ้าว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ กระผมจะมีความสุขที่ไหนได้เล่า กระผมนั้นต้องอยู่ในโลหะกุมภีถึง7 ปี พระเถระกล่าวว่า ก็ถ้าเธอได้รับความทุกข์ถึงขนาดนั้นแล้ว บวชเสียไม่สมควรหรือ สิวลีตอบว่าถ้าบวชได้ก็จะบวช พระนางสุปวาสาตรัสว่า ดีละเจ้าข้า โปรดให้เขาบรรพชาเถิด พระเถระนำทารกนั้นไปวิหาร ให้ตัญจะปจกะกรรมฐาน เธอจงพิจารณาทุกข์ที่เธอเสวยมาถึง7 ปีนั่นแหละ ในขณะที่โกนผมปอยแรก พระสิวลีก็บรรลุโสดาปัตติผล และในขณะโกนปอยที่สองก็บรรลุสกทาคามิผล และในขณะโกนผมปอยที่สามก็บรรลุ อนาคามิผล และก็ได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมกันกับที่โกนผมหมด ในสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จไปเยี่ยมพระเรวตะ โดยหนทางตรงมีระยะประมาณ30 โยชน์ พระอานนท์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แต่เป็นหนทางเป็นถิ่นทุรกันดารที่มีแต่อมนุษย์ พระศาสดาตรัสว่าอานนท์ สิวลีได้มาพร้อมกับพวกเรามิใช่หรือ พระอานนท์กราบทูลว่าใช่ พระสิวลีมาแล้วพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นพระสงฆ์จงไปตามเส้นทางตรงนั้นแหละ จำเดิมแต่ที่ได้เสด็จไปตามหนทาง หมู่เทวดาได้เนรมิตพระวิหารเพื่อเป็นที่ประทับ และที่อยู่แด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พวกเทวบุตรได้ถือเอาข้าวยาคูและของเคี้ยวเป็นต้นไปถวายพระสิวลี พระเถระจึงให้นำเอาสักการะเหล่านั้นไปถวายพระศาสดา พระศาสดาพร้อมทั้งบริวารเสวยบุญของพระสิวลีเถระผู้เดียว ได้เสด็จไปตลอดทางกันดารประมาณ30 โยชน์ ในกาลต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งในท่ามกลางหมู่พระอริยเจ้าแล้ว ทรงสถาปนาพระเถระนั้นไว้ในตำแหน่งอันเลิศว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระสิวลีเป็นผู้เลิศกว่าพวกภิกษุสาวกของเราในด้านผู้มีลาภ